ทุกคนครับจริงๆแล้วสถานที่ท่องเที่ยวของอุทยานภูหินร่องกล้าไม่ได้มีที่ภูลมโลที่เดียวนะทุกคนนะ มันมีเรื่องของประวัติศาสตร์ในเรื่องของคอมมิวนิสต์นะครับผมตั้งแต่สมัยอดีตแล้วทุกคนมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะทุกคนนะอีกที่หนึ่งที่ผมว่า จากธรรมชาติที่สวยงามมากผมจะนั้นอยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ขึ้นภูลมโลมาแล้วนะครับผมสำหรับผมเองนะนอนอยู่ที่ลานกางเต็นท์อุทยานภูหินร่องกล้านะทุกคนผมจะเดินทางมาที่ลานหินปุ่มทุกคนระยะทางประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับผมซึ่งผมเองขับมอเตอร์ไซค์นะอากาศวันนั้นเย็นมากทุกคนแล้วก็มาเที่ยวที่นี่นะเดี๋ยวไปดูกันว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่มีอะไรบ้าง นะครับผมว่าอ่ามันเป็นยังไงบ้างในเรื่องของประวัติศาสตร์เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของสถานที่ให้ฟังนะครับผมถ้าอยากไปดูเองผมบอกตรงว่าที่นี่สวยจริงๆนะครับไปเดี๋ยวเดินทางครับจากลานกางเต็นท์อุทยานภูหินร่องกล้าจนไปถึงลานหินปุ่มนะครับผมระยะทางประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรทุกคนนะครับไปขับขับรถไปกันดีกว่าทุกคน ทุกคนครับก็เรามาถึงลานหินปุ่มแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับผมเป็นสถานศึกษาธรรมชาตินะครับผมเราสามารถที่จะเข้าไปได้แล้วมีมัคคุเทศก์ให้ท้องถิ่นให้ เราดูแลเขาเรียกไงมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะทุกคนให้ความช่วยเหลือเรานะครับผมแต่ว่าไม่อะไรเดี๋ยวเราอาจจะต้องเดินไปเองนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมกันนะครับทุกคนนะครับบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ ทุกคนครับสำหรับที่นี่นะทุกคนเคยเป็นพื้นที่ของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับผมเลิกเขาเรียกไงเหมือนกับพักอยู่อาศัยสู้รบกันก็บริเวณนี้นะทุกคนนะสำหรับใครที่มานะทุกคนนะอันดับแรกเลยนะครับมาหาข้อมูลด้านหน้าก่อนมันมีเรื่องของแผนที่นะครับหาข้อมูลดูก่อนนะครับสำหรับใครที่จะจ้างไกด์ท้องถิ่นนะสามารถจ้างได้แต่เรื่องของค่าบริการเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆเห็นเขาบอกว่าแล้วแต่จะให้นะเพราะว่าส่วนใหญ่นะคนที่มาให้ข้อมูลก็คือคนรุ่นเก่าๆเลยทุกคนเขาจะได้เป็นอาชีพเขานะแล้วแล้วแต่เราเลยประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมไม่ได้กำหนดนะทุกคนนะก็ลองมาดูนะว่ายังไงได้ดูความเหมาะสมนะสถานที่ได้เข้าไปนะทุกคนบอกเลยว่าค่อนข้างสวยอากาศเย็นมากๆคือเย็นจริงๆนะทุกคนนะแล้วก็นะครับผมเดินเข้าไปสักพักหนึ่งนะมันก็จะเริ่มเป็นเห็นแบบเหมือนเป็นลานหินอะไรประมาณนี้ทุกคนนะครับผมก็ มันจะแบ่งคือถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ดูแผนที่มาก่อนนะมันจะเดินค่อนข้างยากอย่างผมเองเนี่ยคือคือทะลึ่งไงไม่ยอมดูแผนที่ไงทุกคนเดินไปเดินมาทุกคนแบบแล้วช่วงที่ผมไปนะมันแบบเป็นวันธรรมดาแล้วก็มันวังเวงวิเวกบอกยังไงบอกไม่ถูกนะทุกคนนะก็คือแบบโอเคเลยนะครับผมมันรู้สึกเลยรู้สึกว่า ตอนกลางวันนะแดดมันจัดๆเนี่ยอากาศมันร้อนพอสมควรเหมือนกันนะว่าจะทำไมที่นี่กลางคืนหนาวนะครับผมก็นะครับผมก็อย่ามาก็ลองนะใช้บริการของอ่าผู้เฒ่าผู้แก่นะสำหรับให้ข้อมูลความรู้นะขอให้ข้อมูลแน่นกว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับผมผมจะคือยังรู้ได้ไงเพราะอะไรผมแอบฟังเขาทุกคน เพราะผมไม่ได้จ้างไกด์นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวมีที่อื่นเดี๋ยวผมพาไปดูทั่วๆเลยครับทุกคน